ก็ครับอยู่ผม พี เอ็ก ซี ครับอยู่กับผมนั่นเอง อยู่ไอเออเมื่อกี้บางหา ไอสัตว์ อยู่คุณอนาโกสแล้วก็คุณพีเคนะไปไปเล่นเลยปะเข้ามาเลยน้อง
พี เค พี เค จากไอจี
เออ กูผิดตลอด เย็ดแม่ กูผิดตลอด
สีรอเลย
ห้ามนอนหลับขณะทำงานเป็นคนใจดีกับลูกค้ามักต้องถูกเสมอ ทำความสะอาดทำความสะอาดที่ทำงานตลอด ไหนโกโจอยู่ไหนโกโจ
โกโจผมมาแล้วโกโจแล้ว
โกโจมาแล้ว โกโจมาแล้วทั้งหมดซื้อตั๋วกันเครื่องบินหนึ่งแพ็คได้โปรด
แน่ใจนะ
ลูกค้าหลังฝึกว่าไม่น่าใช่นะ
โดนล่านะนาย
ฮะ
นี่ลูกค้าหลังฝึกว่าไม่น่าใช่นะไอ้หัวขาว ไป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 เข้าเข้า ไปเตะก๋วยเตี๋ยวแม่มา ไม่พูดไม่พูดเที่ยงกันไงอ่ะดูดิ
เย้เย้ก็ตัดต่ออยู่ตัดต่ออยู่ตัดอยู่ตัดอยู่นี่นี่จอไปเอ็มเลยมึงเปลี่ยนมึงเปลี่ยนจอเปลี่ยนจอ โกโจจ๋ามีผัวยังคะอืม
งั้นจะเร่งความเร็วขึ้นเหรอนะ
เออ เออ
มึงมึงแจ๊ะแจ๊ะตัวเองให้แตกนี้หรอ
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
แกอะไร
เจ็ดเจ็ด
ไอ้ไปมึงแจ๊ะแจ๊ะแตกนี้เลยหรอ
ก็เฮียแล้ว น้ำคำของมึงเปล่า
จะดีแน่ เดี๋ยวดูดิมึงแจ๊ะแจ๊ะแตกนี้
โอ้โหเครื่องบินยังมีรั่ว
อะไรมันไม่มีไอ้เหี้ย ผลมังกรไหนน้องไม่มีไอ้เหี้ยผลมังกรอ่ะ
แล้วมันก็ไป
เหี้ย
กูโดนบิดกูโดนบิด
เฮ้ย กูมินตกชัวร์
ล้อยิงเครื่อง
เฮ้ยอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ
แล้ว
กูซูมมึงลองมึงลองซูมดูดิมึง นี่ตัวอะไรกูซูม
กูบอกมึงไปไอ้เหี้ยกูบอกมึงแล้วมันมันปีนถึงบินมา
มึงเห็นได้ว่าตัวดำๆ เหี้ยปากโอ่งอะไรเนี่ย
เฮ้ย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 
เออ เออ
เฮ้ย
ต้ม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  ต้ม
ขัน
รสชาติเหมือนขี้เลยนะ มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงเหรอฮะอยากรู้จังเลยอ่ะ อ๋อ มันเคยมีขี้ตกมาจากท้องฟ้านะไอ้เหี้ยขี้
กูว่าอะไรตัวแล้วมานั่นไงเหี้ยมาแล้วน่ะ
คืออะไรเอ้ยเอ้ยเอ้ยหนีดิ
หนีดิเราเหี้ยหนีไปไหนอ่ะ
หนีมาพี่เลยใครหนีแต่โอ้กูจะไปสู้ได้คุย หนีไปไหนอ่ะหนีไปไหน มาแล้ว
หลังว่าไป หลังว่าไปไม่ได้
กูตายเหี้ย